เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาวาอากาศเอก วงศ์วิวัฒน์ วัฒนวรางกูล ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ภายใต้ชื่อ รวมใจไทย ปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ หนึ่งร้อย ล้านต้น โดยมีกำลังพลจิตอาสา พระราชทาน เก้าศูนย์สี่ กองบิน สี่หนึ่ง หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองบิน สี่หนึ่ง และข้าราชการกองบิน สี่หนึ่ง ร่วมกิจกรรม ณ บริเวณวัดสังเวช กองบิน สี่หนึ่ง โดยกิจกรรมร่วมปลูกต้นไม้ในพื้นที่ของกองบิน สี่หนึ่ง ได้นำพันธุ์กล้าไม้ประกอบด้วยต้นมะค่าโมงจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ต้น ซึ่งได้รับสนับสนุนจากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดเชียงใหม่ ห้วยดินดำ กรมป่าไม้มาทำการปลูกเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไม้มีค่าของไทย และเพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบที่ตั้งกองบิน สี่หนึ่ง อีกทั้งเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธี บรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา